สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องนิยายเสียง by human นะครับ ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าช่องนี้เปิดขึ้นมาเพราะว่าคนอ่านอยากอ่านเองนะครับ ก็เลยเอามาอัดไว้ด้วย ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงขออภัยไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านกันเรื่อง Elixir Superior นะครับ เป็นนิยายระบบแพทย์ปรุงยา บทที่ 1 ช่วยคนเวทมนต์ประหลาด แม่ ผมบอกแล้วไง ว่าผมพยายามที่จะช่วยคน ไม่ได้จะฆ่าตัวตาย หยุดบ้าได้แล้วนะลูก ลูกไม่รู้แม้แต่ท่าลูกหมาตกน้ำด้วยซ้ำ แล้วจะไปช่วยคนจมน้ำได้ยังไง แล้วอีกอย่าง ในแม่น้ำก็ไม่มีคนจมน้ำด้วย หวังเหยาไม่รู้จะอธิบายยังไง ในตอนที่เขากำลังเดินลงมาจากเนินเขา เขาก็เห็นคนกำลังตกลงไปในแม่น้ำ เขาจึงรีบกระโดดลงไปเพื่อช่วยเหลือ หลังจากที่เขากระโดดลงไปในแม่น้ำ เขาจึงเพิ่งคิดได้ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น ซ้ำร้าย คนที่เขาพยายามจะช่วยกลับกลายเป็นเพียงแค่ตุ๊กตา ทำไมเขาถึงได้โชคร้ายแบบนี้ ใครในหมู่บ้านกันที่มีตุ๊กตาที่สวยงามแบบนี้ หวังเหยาคิดในใจตอนที่เขากำลังจะจมลงไปในแม่น้ำ มันเป็นความคิดสุดท้ายก่อนที่เขาจะหมดสติไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงหินที่อบอุ่นภายในบ้าน และพ่อแม่ที่มีใบหน้าที่เคร่งเครียดอยู่ข้างๆเขา ภายในเวลาแค่เพียงหนึ่งวัน ชาวบ้านในหมู่บ้านทุกคนก็ได้รู้ข่าวเรื่องที่มีนักศึกษาหนุ่มพยายามฆ่าตัวตายในแม่น้ำ มันเป็นเพียงแปลงสมุนไพรไม่กี่เอเคอร์ ถึงแม้ว่าการเก็บเกี่ยวจะไม่ค่อยดี เขาก็ไม่ควรที่จะคิดสั้นกระโดดลงไปในแม่น้ำแบบนั้น หนึ่งในชาวบ้านได้พูดขึ้น เด็กสมัยนี้ไม่เคยพบเจอกับปัญหาอะไรในชีวิตพวกเขามาก่อน มันเลยทำให้ชีวิตพวกเขาไม่สามารถรับมือกับปัญหาแบบนั้นได้ ชาวบ้านอีกคนได้วิจารณ์ออกมา เด็กหนุ่มคนนั้นคงมีผลการเรียนไม่ดี ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่กลับมาบ้านทำสวนแบบนี้หรอก ถูกแล้ว เลิกปลูกสมุนไพรเถอะลูก จางซิวยิ่งแม่ของหวังเหยาตะโกนใส่เขา พ่อของหวังเหยาก็นั่งสูบบุหรี่อยู่ ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็ห่วงเรื่องชื่อเสียงของพวกเขา หวังเฟิงฮวา พ่อของหวังเหยารู้สึกกังวลเมื่อได้ยินเสียงชาวบ้านนินทาหวังเหยา เขาไม่ได้สนใจเงินที่เสียไปกับการปลูกสมุนไพร แต่ถ้ายังทำต่อไปลูกชายของเขาอาจจะไม่ได้อะไรสักอย่าง ใช่ เชื่อแม่แล้วเลิกปลูกสมุนไพรซะ พ่อของเขาเสนอ เราควรเข้าเมืองเพื่อขอให้พี่สาวของลูกหางานให้ ดูอย่างชางเหมาลูกชายของอาสามสิ เขาเพิ่งจะเรียนจบก็หางานทำและซื้อบ้านในเมืองได้แล้ว จางซิวยิ่งก็พยายามชักจูงเขา หวังเหยาก็ไม่ได้แย้งอะไรพ่อแม่ของเขาอีก แล้วก็เห็นด้วยกับความคิดนั้น หวังเหยาจบมาจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง หลังจากที่เขาเรียนจบ เขาก็กลับบ้านมาเพื่อเริ่มกิจกรรมของตัวเองด้วยความกระตือรือร้น เขาได้ทำสัญญาเช่าเนินเขาที่แห้งแล้งแห่งหนึ่งของหมู่บ้านด้วยความหวังที่จะสร้างความร่ำรวยจากการปลูกสมุนไพร แต่การปลูกสมุนไพรกลับไม่ง่ายเหมือนที่เขาคิด ความกระตือรือร้นในการศึกษาวิธีปลูกในหนังสือด้วยตัวเอง มันไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขายังจำเป็นต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยการลงมือทำ ในปีแรก สมุนไพรถูกหนอนไชเต็มไปหมดและเขาไม่สามารถป้องกันมันได้ ปีที่สอง สมุนไพรมีดอกไม้และใบขึ้นมา แต่กลับไม่มีราก การปลูกสมุนไพรของเขาเริ่มดีขึ้นในปีที่สาม แต่เรื่องร้ายๆก็ยังเกิดขึ้นกับเขาอยู่ดี ฉันพอแล้ว ฉันเสียเวลามาพอแล้ว หวังเหยาบอกตัวเองในใจ แต่เขายังคงขึ้นไปบนเขาหนานซานที่แห้งแล้ง มีเพียงต้นเการัดและต้นพุทราอยู่เกือบโหล เพราะดินไม่ดีมันจึงไม่สามารถปลูกอะไรได้เลย มีเพียงตรงเนินเขาเล็กๆเท่านั้นที่มีแปลงสมุนไพรที่เขาพยายามปลูกเอาไว้ เขายังได้จ้างคนมาสร้างบ้านหลังเล็กๆไว้ข้างแปลงสมุนไพร แล้วต่อไฟจากบ้านของเขาขึ้นมา การที่เขาปลูกสมุนไพรต่อสู้กับลมฝนมาถึง3 ปี มันทำให้เขาไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ เขาเอื้อมไปแตะสมุนไพรที่กำลังจะเติบโตเป็นอย่างดีในแปลง ถ้าปลูกอีกปีจะดีไหมนะ เขาคิด ตรวจพบสมุนไพร ถูกพบอยู่ในสภาพวิกฤต ต้องการเปิดใช้งานระบบหรือไม่ เสียงที่เย็นชาคล้ายเครื่องจักรพูดขึ้น มันคืออะไร ใครอยู่ตรงนั้น หวังเหยาถามเสียงดัง มีเพียงเนินเขา น้ำ และป่าอยู่รอบๆเขาเท่านั้น หรือฉันคิดไปเอง ต้องการเปิดใช้ระบบหรือไม่ เสียงที่คล้ายเครื่องจักรพูดอีกครั้ง และเสียงฟังดูชัดกว่าเดิม หรือจะเป็นผี หวังเหยาตัวสั่นไปด้วยความกลัวก่อนที่จะถามออกไป เปิดใช้งานอะไร รับทราบ เปิดใช้งานระบบแพทย์ปรุงยา สแกนข้อมูล เกิดแสงสว่างขึ้นตรงหน้าของหวังเหยา ระบบแพทย์ปรุงยา ทันใดนั้นเขาก็เห็นจอภาพและภาพร่างกายของมนุษย์ที่คล้ายกับเขาในจอ นี่คืออะไร หรือจะเป็นภาพลวงตา นี่ต้องเป็นภาพลวงตาแน่ๆ หน้าจอได้หายไปเมื่อเขาส่ายหัว โฮ่งโฮ่งโฮ่ง มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งลงมาจากเนินเขา มันส่ายหาง และลิ้นของมันห้อยออกมาเมื่อเจอกับหวังเหยา คล้ายมันจะมีความสุขเมื่อเจอเขา ซานเซียน นายไปไหนมา หวังเหยาถาม หวังเหยาได้เลี้ยงสุนัขตัวนี้เอาไว้ และมันก็อยู่กับเขามา3 ปีแล้ว เขาเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกับสุนัข หวังเหยานอนลงไปบนเตียงเมื่อเขารู้สึกตาลาย สิ่งนั้นคืออะไร เขาคิดเกี่ยวกับระบบแปลกๆ นั้นและอยู่ดีๆ ภาพก็ฉายขึ้นมาอีกครั้ง มันมาอีกแล้ว หลังจากลองอีกหลายครั้ง หวังเหยาก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันคือความจริงที่ไม่สามารถใช้วิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ มันมีทั้งข้อมูลของเขา ทักษะต่างๆ และช่องเก็บของคล้ายกับเกมออนไลน์เกมหนึ่ง ร่างกายเลเวล1 ระดับอาชีพ มือใหม่ ความจริงคุณมันแย่ยิ่งกว่ามือใหม่ คุณควรจะเป็นแค่นิ้วด้วยซ้ำ ข้อมูลปัจจุบันของคุณ ร่างกาย 1 กำลัง 1 สติปัญญา 0.85 ความว่องไว 0.9 ความตั้งใจ 1.1 1 คือค่าเฉลี่ยของผู้ชายธรรมดา ทักษะ ปลูกสมุนไพร วงเล็บ คุณสมบัติการปลูกสมุนไพรได้ทุกชนิดของแพทย์ปรุงยา สกิลเลเวล 0 นี่คือความจริงใช่ไหม นี่มันเยี่ยมไปเลย มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ หวังเหยาที่พันตัวเองไว้ด้วยผ้าห่มจู่ๆก็กระโดดขึ้นไปมาด้วยความตื่นเต้น จนซานเซียนตกใจ มันยังมีหน้าต่างทักษะ หวังเหยาต้องการที่จะกดเข้าไปแต่ทำไม่ได้ ทำไมเขาถึงเปิดมันไม่ได้ เขาถามในใจ คุณไม่สามารถเปิดอะไรได้ทั้งนั้น คุณล้มเหลวในการปลูกสมุนไพร สิ่งที่คุณทำได้คือการขุดอึ ประโยคนี้ปรากฏขึ้นในหน้าต่างเมื่อมันได้ยินคำถามของเขา ตักอึ บ้าบออะไรกัน ใครเป็นคนออกแบบระบบ บอกฉันที แล้วฉันสัญญาว่าจะไม่เตะก้นคุณ หวังเหยาคิดด้วยความหงุดหงิด นี่คืออะไร หวังเหยากดเข้าไปในช่องเก็บของและเจอรูปกาน้ำ มีน้ำแร่โบราณอยู่ในกาน้ำ คุณสามารถใช้ได้หนึ่งถังต่อหนึ่งวัน ฉันจะใช้มันได้อย่างไร หรือฉันต้องยื่นมือไปหยิบมัน หวังเหยาเพียงแค่คิดเกี่ยวกับกาน้ำ มันก็ปรากฏมาอยู่บนมือเขาทันที มันเป็นกาน้ำแบบเก่าที่ทำจากไม้ มันหนักมากและเขาได้ยินเสียงน้ำข้างในกา มันมีน้ำอยู่จริงๆ มันคือน้ำแร่โบราณจริงๆใช่ไหม เขาหาถังน้ำสำหรับเทลงไป มันเป็นเพียงกาน้ำเล็กๆ แต่กลับมีน้ำไหลออกมาไม่รู้หมด เมื่อถังเต็มไปด้วยน้ำ น้ำจึงหยุดไหลออกมาจากกา นี่คือเวทมนต์ หวังเหยามองน้ำในถังที่ทั้งใสและสะอาด เขาใช้มือตักน้ำขึ้นมาและดื่มมันลงไป มันหวานมาก อร่อยมาก เขาหยิบถ้วยบนโต๊ะขึ้นมาตักน้ำเพื่อดื่มอีก จู่ๆเขาก็หยุดดื่มหลังจากที่เขาดื่มได้สามถ้วย เมื่อเขารู้สึกสบายตัวและความเหนื่อยล้าที่เคยมีได้หายไป ฮ่งฮ่งฮ่ง ซานเซียนวิ่งไปรอบๆถังน้ำ มานี่สิ นายก็ควรดื่มมันด้วย หวังเหยาตักน้ำใส่ชามให้สุนัขของเขา ซานเซียนเลียน้ำอย่างรวดเร็ว และมันก็เห่าพร้อมกับส่ายหางไปมาด้วยความตื่นเต้น เห็นได้ชัดว่าหนึ่งถ้วยไม่พอสำหรับมัน โอเค นายดื่มมันได้อีกถ้วยถ้านายต้องการ หวังเหยาพูด หวังเหยาและซานเซียนดื่มน้ำแร่โบราณไปเกือบครึ่งถัง พวกเขาคงจะดื่มต่อถ้าไม่ใช่ว่าพวกเขาอิ่มแล้ว มันอร่อยมาก หวังเหยาไม่เคยดื่มน้ำที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน จบบทที่ 1 บทที่ 2 น้ำหนึ่งขวด แปลงสมุนไพร2 เอเคอร์ ฉันควรเอาน้ำไปให้พ่อแม่ลองดื่มดู เขาเทน้ำแร่โบราณลงไปในขวดจนเต็ม จนเหลือน้ำในกาไม่มาก ฉันควรทำยังไงกับน้ำที่เหลืออยู่ดี ถ้าเอาไปรดสมุนไพรล่ะ เขาคิดขึ้นมา เขาเทน้ำลงไปในถังฉีดน้ำ จากนั้นเขาก็เอาถังไปตักน้ำจากเขื่อนด้านล่างของเนินเขาขึ้นมาผสมกัน แล้วนำไปพ่นสมุนไพร เขาหวังว่ามันจะได้ผล สมุนไพรที่ปลูกไว้ในแปลงนั้นเรียกว่าซิลเวิร์ต มันถูกเรียกว่าซิลเวิร์ตเพราะว่ามันสามารถดูดซึมสารอาหารได้ทั้งจากดินและอากาศ รากของมันเมื่อโตขึ้นจะคล้ายกับขิง และใบของมันมีขนาดใหญ่และมีปลายชี้ขึ้น ใบของมันคล้ายกับใบไผ่และมีดอกสีขาว ก้านของมันนั้นตั้งตรง ทั้งรากและก้านของมันสามารถนำไปทำยาได้ ซิลเวิร์ตเป็นสมุนไพรที่สามารถปลูกได้ทุกที่ ความต้องการซิลเวิร์ตในการกลั่นเพื่อทำยาเป็นที่ต้องการในตลาดสูงมาก และราคายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หวังเหยาจึงเลือกสมุนไพรชนิดนี้ในการทดลองปลูกสมุนไพรของเขา ความจริงแล้วซิลเวิร์ตเป็นสมุนไพรที่ปลูกได้ง่ายมาก แต่ง่ายในที่นี้คือสำหรับผู้ที่รู้วิธีปลูกมันเท่านั้น บางคนสามารถทำให้มันเจริญเติบโตได้ถึง 20,000 ต้นต่อ 1 เอเคอร์ ในเวลาเพียงแค่ 2 หรือ 3 ปี แต่กับหวังเหยานั้นในเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เขาได้สูญเสียซิลเวิร์ตมากกว่า 30,000 ต้น ถ้ารวมเงินที่เขาเช่าเนินเขาด้วยแล้ว เขาก็ได้สูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก ฉันหวังว่าเงินที่ฉันเสียไปจะน้อยลงในปีนี้ เขาพึมพำขณะที่รดน้ำต้นไม้ ได้รับภารกิจ ตรวจสอบรายละเอียดบนแถบงาน ทันใดนั้น เสียงของเครื่องจักรได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง ภารกิจ ภารกิจแบบไหน หวังเหยากดเข้าไปดูในระบบเมื่อเขาได้ยินว่าเขาได้รับภารกิจ ภารกิจเก็บเกี่ยวซิลเวิร์ต 3,000 กิโลต่อ 1 เอเคอร์ รางวัล เมล็ดสมุนไพร 1 ถุง บทลงโทษเมื่อล้มเหลว ถูกยึดกาน้ำแร่โบราณ 3,000 กิโล มันจะเป็นไปได้ยังไง หวังเหยาได้แต่ตกใจ จากข้อมูลที่หวังเหยารู้ การผลิตซิลเวิร์ตแห้งต่อเอเคอร์นั้นทำได้เพียง 300-400 กิโลเท่านั้น ผลิตได้มากสุดคือ 400 กิโล แล้วถ้าการผลิตซิลเวิร์ตแห้งยังต้องใช้ซิลเวิร์ตสด 4 กิโลถึงจะได้ซิลเวิร์ตแห้ง 1 กิโล จากการคำนวณนั้น การเก็บเกี่ยวซิลเวิร์ตได้ 2,000 กิโล ก็ถือได้ว่าผลผลิตดีมากแล้ว และมีเพียงผู้เชี่ยวชาญและดินที่มีคุณภาพเท่านั้นถึงจะทำได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยสำหรับหวังเหยาที่จะผลิตซิลเวิร์ตแห้งได้ถึง300กิโลบนเนินเขาหนานซานที่แห้งแล้งแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ หวังเหยาได้เดินไปรอบๆแปลงสมุนไพรหลังจากเขารดน้ำต้นไม้เสร็จ เขาถอนวัชพืชและทดสอบความชื้นของดินแล้วเดินไปบันทึกข้อมูลในบ้าน หวังเหยาใช้ข้อมูลมือถือหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับวิธีและระยะเวลาการปลูกซิลเวิร์ตที่ใช้เวลาน้อยลง มันเป็นช่วงปลายสิงหา ถ้าเวลาการเก็บเกี่ยวซิลเวิร์ตได้ใกล้เข้ามาแล้ว หวังเหยาคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเก็บเกี่ยวซิลเวิร์ตได้ในจำนวน 3,000 กิโลได้ในเวลาอันสั้น เขาใช้เวลาครึ่งวันหาข้อมูลแต่ก็ไม่ได้อะไร ในอินเทอร์เน็ตนั้นได้แนะนำเกี่ยวกับการผสมผสานสายพันธุ์เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และยังมีข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือแนะนำให้ใช้ฮอร์โมนพิเศษเพื่อเร่งการความเร็วในความเจริญเติบโต มันไม่มีทางออกเลย เมื่อมือถือเตือนว่าแบตเตอรี่ใกล้หมด เขาจึงหยุดค้นหาข้อมูลและเกาหัวของเขาอย่างช่วยไม่ได้ ฉันต้องคิดหาทางออกให้ได้ เขาทำเครื่องหมายไว้ที่วิธีที่น่าเชื่อถือได้แล้วเก็บของ เขาล็อกประตูเพื่อเตรียมลงเขา เมื่อเขามองไปที่แปลงสมุนไพร เขาก็เห็นบางอย่างที่น่าสนใจ ฮะ ทำไมอยู่ดีๆใบถึงเขียวขึ้น หวังเหยาเดินไปดูสมุนไพรที่แปลงด้วยความแปลกใจ เขาสังเกตเห็นว่าใบของซิลเวิร์ตที่เขาปลูกเอาไว้มันดูเขียวขึ้น หรือฉันกำลังจะเป็นบ้า ซานเซียน นายต้องจับตาดูแปลงสมุนไพรเอาไว้ให้ดีนะ หวังเหยาบอกสุนัข ฮ่งฮ่ง ซานเซียนเห่าตอบคล้ายเข้าใจความหมาย หวังเหยาเดินลงจากเนินเขาเพื่อกลับบ้าน จางซิวยิ่งแม่ของหวังเหยาหยุดทำอาหารแล้วเรียกให้เขาฟังความต้องการของเธอ เธออยากให้เขาเลิกปลูกสมุนไพรไม่กี่เอเคอร์นั้นแล้วหางานในเมืองทำ หลังจากนั้นจะได้หาลูกสะใภ้กลับมาบ้านให้พวกเขา แม่ ซิลเวิร์ตที่ผมปลูกไว้มันใกล้จะถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้ว มันคงไม่ดีถ้าจะเลิกปลูกมันในตอนนี้ ผมจะไปคุยเรื่องสัญญาเช่ากับลุงหลีหลังจากผมเก็บเกี่ยวเสร็จในฤดูใบไม้ร่วง หวังเหยาพูด เขาไม่อยากทิ้งความฝันของเขา และเขาได้ตัดสินใจที่จะปลูกสมุนไพรต่อไปหลังจากที่เขาได้รับระบบนักปรุงยาแปลกๆนั่นมา เขายังอยากมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงกว่าเมื่อก่อน สำหรับพ่อแม่ของเขา เขายังมีเวลา เขาเชื่อว่าหลังจากที่เขาทำกำไรได้จากการขายสมุนไพรแล้ว พ่อแม่จะต้องเปลี่ยนความคิดแน่ โอเค อย่าลืมล่ะ จางซิวยิ่งเห็นด้วยกับความคิดของลูกของเธอ เธอจึงไม่ได้กดดันเขาอีก รู้แล้ว อ่ะแม่ ลองดื่มน้ำที่ผมเอามานี่ดู ลองจิบดู หวังเหยาพูด มันก็แค่น้ำ มันจะพิเศษตรงไหนกัน มันหวาน แล้วก็ดีกว่าน้ำแร่บนเขา แม่ลองดื่มดูสิ เขาวางขวดน้ำที่มีน้ำแร่โบราณไว้หลังจากที่เขาพูดเสร็จ หวังเหยากลับไปที่ห้องของเขาแล้วอ่านเอกสารเกี่ยวกับสมุนไพร เขายังหาวิธีการเพิ่มความเร็วในการปลูกสมุนไพร จางซิวยิ่งเริ่มรู้สึกหิวน้ำขึ้นมาหลังจากที่เธอวุ่นวายอยู่ในครัว เธอจึงเทน้ำจากขวดที่ลูกของเธอเอามา เมื่อเธอดื่มน้ำเธอก็พบว่ามันหวานดี มันดีมาก เธอจึงดื่มมันอีก น้ำนี่หวานดีจัง พ่อของหวังเหยา หวังเฟิงฮวาหลังจากที่กลับมาจากข้างนอก เมื่อจางซิวยิ่งทำกับข้าวเสร็จ เธอ สามีและลูกได้ทานข้าวพร้อมกัน ดื่มสิ ลูกชายของคุณเอามา จางซิวยิ่งเทน้ำใส่แก้วให้สามี หวังเฟิงฮวาผู้มีผิวสีแทนไม่ได้พูดอะไรออกมา เพียงแค่ยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม น้ำแร่นั้นทั้งหวานและสะอาด มันทำให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยหลังจากการทำงานทั้งวันได้หายไป สดชื่น เพียงแค่คำเดียว หวังเหยารู้สึกว่าสำหรับคนพูดน้อยแบบพ่อนั้น มันยากมากที่จะพูดคำนี้ออกมา เหยา ลูกเอาน้ำแร่นี้มาจากไหน จางซิวยิ่งถาม เพื่อนร่วมชั้นให้ผมมา เขาบอกว่ามันเป็นน้ำไร้สารพิษ หวังเหยาหาคำอธิบายอื่นมาอธิบาย เขาไม่สามารถบอกพ่อแม่ได้ว่าเขาได้รางวัลเป็นกาน้ำแร่โบราณจากระบบนักปรุงยาได้ พ่อ แม่ ผมจะเข้าเมืองพรุ่งนี้ ลูกควรไปเช้าหน่อยนะ จางซิวยิ่งดีใจเมื่อได้ยิน โอเค หวังเหยาตอบแล้วจึงดื่มน้ำแร่จนหมด หวังเหยาไม่ได้เข้าเมืองมาเพื่อหางาน แต่เขาต้องการที่จะไปเยี่ยมครอบครัวที่ปลูกสมุนไพรใกล้ๆ เขาอยากเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาแล้วดูว่ามีวิธีที่จะปลูกได้ดีขึ้นหรือไม่ และเขาก็กำลังหาปุ๋ยชีวภาพเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของซิลเวิร์ตด้วย แน่นอนว่าเขาไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าเขาจะออกไปเพื่อเรียนรู้การปลูกสมุนไพร เพราะพวกเขาต้องไม่มีความสุขกับมันแน่ ตอนนั้นก็มีเสียงแหลมๆดังออกมาจากนอกบ้าน เมื่อเปิดประตูออกก็พบเด็กสาวคนหนึ่ง เธองดงาม เธอดูอายุประมาณ20ปลายๆและมีรูปร่างที่บาง พ่อ แม่ เหยา ทุกคนสบายดีไหม เธอถามเมื่อเธอรีบเข้าไปในบ้าน พี่ ทำไมพี่ถึงอยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนี้คือพี่สาวของหวังเหยา หวังลุ่ย เธอแก่กว่าเขา1ปี และตอนนี้เธอทำงานที่สำนักงานเกษตรในเมือง เอาไปจบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่1และบทที่2อ่านผิดอ่านถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็การให้เสียงตัวละครเป็นครั้งแรกเลยที่ให้เสียงนอกจากผู้ชาย ไม่รู้จะดีจะร้ายยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ